เอาละครับสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาสรุปภาพรวมตู้กาชานะกับตู้กาชา 95 ล้านดาวน์โหลดนะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกก่อนนะว่าตู้นี้เนี่ยไม่ใช่ตู้ใหม่หรือว่าเป็นตู้ตัวละคร limited นะตู้นี้เป็นตู้ในแคมเปญ 95 ล้านดาวน์โหลดเฉยๆนะครับแน่นอนว่าจุดขายตู้นี้ก็คือใช้เพชรเริ่มต้นที่ต่ำมากๆนะแค่ 50 ลูกแก้ววิญญาณก็สามารถเปิดหาตัวละครได้แล้วนะครับซึ่งระยะเวลาในตู้นี้เนี่ยจะมาตั้งแต่วันที่ 4 กันยาบ่าย 2 โมงอยู่จนถึงวันที่ 15 กันยาก่อนบ่าย 2 โมงนะส่วนมากเพื่อนๆหลายๆคนก็ชอบมาเสี่ยงดวงตู้แบบนี้อยู่แล้วเพราะว่ามันใช้เพชรจำนวนเปิดที่ต่ำนะครับเดี๋ยวเราไปดู rate ตู้กาชากันนะครับตามที่บอกเลยนะครับว่า step แรกๆนะครับ1 6 11 16เนี่ยเขาจะใช้เพียงแค่ 50 ลูกแก้ววิญญาณเท่านั้นนะแค่ 50 คุณก็สามารถมาเปิดตู้นี้ได้นะครับแต่ มันลดราคาก็จริง rate ก็ลดเช่นกันนะครับ rate จะอยู่เพียงแค่ 3% เท่านั้นนะครับมันจะไป 4% อีกทีก็คือใช้เพชร200 แล้วก็ไป 6% อีกทีคือใช้ 250 นะครับแต่ step ที่ 50 15 20 แล้วก็ 25 เนี่ย 30 เนี่ยเขาจะได้ในเรื่องของการการันตีตัวละคร 5 ดาว 1 ตัวนะครับพร้อมกับ rate สูงด้วย 8% นะตู้นี้ไม่มีหลุด rate นะครับถ้าเกิดออกตัวละคร 5 ดาวออกไฮไลท์ให้คุณแน่นอนนะสำหรับตู้ชาร์จตู้นี้เนาะเรามาดูในส่วนของตัวละครในตู้กันบ้างนะครับก็ทั้ง 9 ตัวละครนะไม่มีใครเป็น limited เลยนะครับอย่างมากก็เป็นตัวละครจากเทศกาลนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าภาพรวมในตู้นี้สามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่าสำหรับตัวละครทั้ง 9 คนณปัจจุบันยังใช้งานด้านไหนได้บ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่ 3 คนแรกก่อนเลยนะครับ อันนี้ผมขอรวบทีเดียว 3 คนก่อนเลยเนาะ ก็จะเป็นในส่วนของอุคิเกะซุยฟงแล้วก็โอริฮิเมะนะครับ 3 คนนี้ณปัจจุบันนะผมมองว่าไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่นะ สามารถเอาไปลงเล่นพวกคอนเทนต์ทั่วไปที่ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ แล้วก็พวกหอคอยเอาให้มันตรงเงื่อนไขก็พอนะครับ3คนนี้ไม่ใช่ตัวละครที่เก่งอะไรในณปัจจุบันนะ ก็เหมาะสำหรับการเอาไว้เล่นคอนเทนต์ที่ไม่ได้ยากเกินไปนะครับแล้วก็ตัวละครต่อมานะครับกับเลนจินะสำหรับเลนจิเวอร์ชันนี้เนี่ยผมมองว่ายังคงใช้งานได้ดีอยู่ในณปัจจุบันนะส่วนตัวผมก็ใช้งานอยู่นะครับตัวนี้ออกแบบมาช่วยตีกิวได้ดีเลยในการตีกิวอารันคาระยะประชิดนะแน่นอนว่า ability ตีกิวมีเกือบครบถ้วนนะขาดแค่ ability ใหม่ที่มันมีในส่วนของการเบิ้ลฮิตถึง2นะตัวนี้มันไม่ได้ใหม่ขนาดที่เบิ้ลฮิตถึง2นะจะเบิ้ลแค่1เท่านั้นแต่ว่าไอ้พวกโบนัสในเรื่องของการตีกงตีกิวมีครบถ้วนนะครับแล้วก็ตัวของเลนจิเนี่ยยังไม่ได้เป็นตัวละครที่เอาไว้สร้างความเสียหายได้อย่างเดียวนะความสามารถของเจ้านี่เนี่ยสามารถช่วยในเรื่องของการ buff ทีมแล้วก็ให้โล่ทีมได้ด้วยนะครับมันช่วยทำให้ทีมเก่งขึ้นแล้วก็ให้ทีมเรา safe ไปในตัวด้วยนะสำหรับเจ้าเลนจินะเพราะฉะนั้นใครที่มีเลนจิเนี่ยสามารถใช้งานได้2แบบเลยจะไปตีหนักๆหรือว่าจะเอาไปในเรื่องของกึ่งตีกึ่ง buff ทีมไป ก็ได้นะสำหรับเจ้าเลนจิตัวนี้ตอบโจทย์มากในการตีกิวอารันคาระยะประชิดนะครับแล้วก็คนต่อมานะครับกับน้องฮินาโมรินะครับสำหรับน้องฮินะในเวอร์ชันนี้นะจะอารมณ์เหมือนตัวละครสาย skill ข้างล่างนะก็เอาไว้เล่นแบบพวกดันทั่วไปหอคอยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมีความสามารถพิเศษตรงเรื่องลิงก์นะครับลิงก์ของน้องเนี่ยช่วยในเรื่องของการ drop น้ำหอมเล็กสีฟ้า 5 ขวดเลยนะครับโดยที่มันเป็นลิงก์เนี่ยสามารถเอาไปสวมใส่ให้ตัวละครอื่นๆก็ได้โดยที่ไม่ต้องให้น้องฮินะไปเล่นเองก็ได้นะครับอันนี้คือข้อดีของตัวน้องเลยเนาะเป็นลิงก์ที่ช่วยในการฟาร์มได้ดีเลยนะครับแล้วก็ตัวละครต่อมานะครับกับคุโรสกิอิจิโกะ8 ปีนะตัวนี้ผมว่าไม่ต้องพูดอะไรมากนะตัวนี้ยังคงเหมือนเดิมนะสามารถเล่นในคอนเทนต์ต่างๆได้ดีระดับหนึ่งเลยนะแล้วก็เป็นตัวละครที่มันตอบโจทย์กับผู้เล่นใหม่ระดับหนึ่งด้วยนะครับมีความทรงมีความ safe นะดูดเลือดคืนได้นะครับภาพรวม ability ที่ช่วยในการเล่นเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะด้วยนะความแรงอาจจะไม่ได้แรงเท่าตัวละครที่มันเวอร์ๆนะครับแต่ภาพรวมก็ถือว่าเล่นง่ายเลยสำหรับเจ้าอิจิโกะเวอร์ชันนี้นะแต่ถ้าเกิดถามผมว่าแล้วไอ้นี่กับเกมมี่ใครดูดีกว่าผมต้องบอกเลยว่าเกมมี่ยังไงก็ดูดีกว่านะเกมมี่มันเหมือนอิจิโกะเวอร์ชันนี้อัปเกรดขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็คนต่อมานะครับกับอุนคิโอล่านะอุนคิโอล่าในเวอร์ชันนี้ไม่ได้ออกแบบมาช่วยฟาร์มนะหน้าที่ของตัวนี้ก็คือเอาไว้เล่นแบบพวกคอนเทนต์ทั่วไปเลยนะครับเล่นคอนเทนต์ทั่วไปเล่นพวกหอคอยนะเอาไปตีกิลได้ไหมอันนี้ต้องอยู่ที่เพื่อนร่วมทีมนะครับก็พอได้ระดับหนึ่งนะแต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้ถึงขนาดที่แบกนะครับแค่พอใช้ได้เฉยๆมันขึ้นอยู่กับเพื่อนร่วมทีมด้วยตัวนี้มีความแรงนะครับแต่ถ้าเกิดจะเอา damage แบบ peak ที่สุดต้องตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกติลุกกินด้วยนะก็ภาพรวมอุนคิล่าเนี่ยความแรงมันก็มีแหละแต่ว่าภาพรวม gameplay อาจจะไม่ได้ดูดีอะไรมากขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าเล่นได้ระดับหนึ่งนะสำหรับเจ้าอุนคิล่าในเวอร์ชันนี้นะครับแล้วก็คนต่อมานะครับกับน้องหนูลิลูกะนะก็แรงที่สุดในตู้นี้เลยก็ว่าได้นะครับภาพรวมนะปัจจุบันก็ยังเป็นตัวละครที่เก่งอยู่นะสามารถเอาไปเล่นในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคอนเทนต์ยากๆตัวน้องก็ตอบโจทย์นะจะไปตีกงตีกิวหรือว่าลง Limit Breaker Quest ตัวน้องก็สามารถใช้งานได้ทั้งสิ้นนะครับยิ่งณปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ใครที่ติดปัญหาเรื่องลงดัน Limit Breaker Quest ไม่มีตัวละครสล็อตที่ 2 ใช้สามารถใช้น้องลิลูกะไปทดแทนได้นะเพราะว่าตัวน้องเนี่ยตอบโจทย์ในการลงดัน Limit Breaker Quest ครั้งนี้เลยนะครับภาพรวมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งเล่นง่ายนะครับความแรงเนี่ยมีครบนะ boost HP 80 เบิ้ล hit skill บวก2แถมตัวนี้ยังมีในเรื่องของสถานะผิดปกติลุกกินอีกด้วยสามารถฟื้นฟูเลือดได้แถมยังมีในเรื่องของ passive สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะปกติลุกกินเองได้ด้วยนะก็เด้งเลือดเองอัตโนมัติเลยนะครับ ability ที่ช่วยในการเล่นก็ค่อนข้างเยอะนะมีทั้งความคล่องตัวแล้วก็มี ability โบนัสในการกำจัดศัตรูที่ช่วยในเรื่องของเพิ่มความแรงให้ทั้งทีมไปด้วยถ้าเกิดกำจัดศัตรูตามที่เขากำหนดได้ครบนะครับภาพรวมก็ตามที่บอกยังเป็นตัวละครที่เก่งอยู่คอนเทนต์ยากๆตอบโจทย์สำหรับน้องลิลูกะนะครับ แล้วก็มาถึงคนสุดท้ายกันแล้วนะครับกับกิมจอนะสำหรับกิมจอในเวอร์ชันนี้นะครับเป็นตัวละครที่เก่งมากๆ แล้วก็เป็นตัวละครที่สำคัญมากๆในการตีกิลควินซี่ระยะประชิดนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ติดการตีกิลควินซี่ระยะประชิดอยู่ณตอนนี้นะครับกิมจอสามารถช่วยคุณได้ระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ย ability มาครบถ้วนในเรื่องของการตีกิวนะมี ability อัปเดตถึงใหม่ล่าสุดและ double hit โจมตีปกติถึง 2 แล้วก็ความสามารถในการตีกิวก็ครบถ้วนเลยนะครับภาพรวมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ตอบโจทย์มากๆในการช่วยตีกิวควินซี่ระยะประชิดนะบวกกับผู้สังหารควินซี่ระยะประชิดที่เก่งๆเนี่ยมันมีไม่ค่อยเยอะนะครับสาย skill อาจจะมีทางเลือกประมาณ 2-3 คนนะแต่ว่าสายโจมตีปกติเนี่ยไม่มีเลยนะกิมจอเลยโดดเด่นที่สุดเลยในการสังหารควินซี่ระยะประชิดนะใครที่ติดปัญหาเรื่องตีกิวควินซี่ระยะประชิดอยู่ในณตอนนี้ก็กิมจอสามารถตอบโจทย์ช่วยคุณได้ระดับหนึ่งนะครับสรุปภาพรวมตู้กาชา 95 ล้านดาวน์โหลดนะครับสำหรับตู้กาชานี้เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับคือตัวละครที่มันเก่งมันก็เก่งเลยส่วนตัวละครที่มันเฉยๆมันก็เฉยๆเลยนะครับเอาเข้าจริงมันมีหลายตัวละครที่ใช้ตัวละครทดแทนได้นะไอ้พวกสาย skill ในตู้นี้เนี่ยแทบจะทุกตัวเลยที่มีตัวละครที่แบบทดแทนดีๆอยู่แล้วนะครับอย่างอิจิโกะมันก็ตกเทรนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องริลุกะเก่งก็จริงแต่ถามว่ามีตัวละครที่พอทดแทนได้ไหมมันก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับยิ่งตัวข้างล่างนี่คือมันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะมันจะมีตัวละครที่แบบหน้าที่หลักๆ ก็คือพวกกิมจออะไรพวกเนี้ยที่ตัวละครทดแทนมันไม่ค่อยมีนะเอามาช่วยในเรื่องของการตีกิวนะน้องฮีนะช่วยในการฟาร์มนะอย่างมากก็ใช้เป็นในเรื่องของลิงก์เท่านั้นเองนะครับเอาลิงก์มาช่วยในเรื่องของการเพิ่ม drop นะส่วนเลนจิผมมองว่า ไม่นานนี้อาจจะมีตัวละครมาแทนนะเพราะว่าเขาเป็นสายโจมตีปกติที่เอาไว้ตีกิวอารันคาระยะประชิดเนาะณปัจจุบันตัวละครสายโจมตีปกติที่สังหารอารันคาระยะประชิดเนี่ยที่มี ability แบบกิมจอมันยังไม่มานะครับผมเลยคิดว่าอาจจะไม่นานนี้อาจจะมีตัวละครที่แบบทำหน้าที่เหมือนกิมจอนะครับที่เป็นสังหารอารันคาระยะประชิดมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้รีบอะไรมากนะไม่ได้สนใจอะไรมากก็50 เพชรหรือข้ามไปเลยก็ได้นะโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมอาจจะข้ามไปเลย50 เพชรผมก็ไม่จ่ายนะครับเพราะผมมองว่าตัวละครในตู้ผมมีแล้วนะมีหลายตัวแล้วด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้อยากได้เพิ่มอะไรมากนะก็เลยจะข้ามไปนะครับ50 เพชรเห็นแบบนี้มันน้อยก็จริงนะแต่ถ้าเกิดตัวครบแล้วไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วก็ข้ามไปเถอะนะถ้าเกิดอยากจะเปิดเนี่ยคือเปิดเฉพาะอยากได้จริงๆนะครับมาหยอดสัก50 เพชรนะครับแต่ถ้าเกิดดูแล้วไม่ได้น่าสนใจอะไรมากก็ข้ามไปเลยก็ได้นะสำหรับ50 เพชรเนี่ยถ้าเกิดมันกดหลายๆตู้มันก็รวมๆกันมันก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนจากกันก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปของช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยตอนนี้ทางช่องของผมเนี่ยมีการเปิดระบบสมาชิกเนาะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิก สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับ ถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอกันใหม่วันหน้าสวัสดีครับ